ลักษณะของการ preview รูป จะเป็นลักษณะของการ preview รูปนะฮะ ซึ่งอ่ะคุณดูเอาแล้วกันนะฮะผมอธิบายไม่ถูกคุณเลือกทีละอันก็ได้ อันแรกนะฮะจะเป็นที่คืออันปัจจุบันก็คือแสดงทีละรูปนะฮะ อันถัดมานะครับแสดงแบบหลายๆรูปเป็นตารางขึ้นมา ก็คุณชอบดูแบบไหนนะฮะคุณก็เลือกเอา มันจะเป็นลักษณะการเรียงจัดเรียงของหน้าต่างของมันนะฮะจัดเรียงหน้าต่าง ถ้าอยากจะกลับมาเป็นแบบเดิมก็ง่ายๆฮะก็กลับมาที่หน้าต่างนี้นะฮะแล้วก็คลิกไปที่แบบที่เป็นรูปเดียวนะฮะบางทีมันเกิดขึ้นเวลาคุณทำงานหลายๆงานหลายๆรูป แล้วคุณต้องเห็นการเปรียบเทียบของรูปหลายๆรูปนะฮะการใช้หน้าต่างแบบนี้จึงเหมาะสมในการใช้งานทันไหมไม่ทันบอกนะฮะงงตรงไหนบอกนะฮะให้ซ้ำตรงไหนบอก หรือถ้าอยากจะมีไอเดียเพิ่มบอกนะฮะ